วันนี้จะพูดเรื่องเทโวโรหณะ คำว่าเทโวโรหณะ คือ การลงจากเทวโลก เทวโลกในที่นี้ก็คือโลกสวรรค์ คำว่าเทโวโรหณะ วันที่พระพุทธองค์ลงจากสวรรค์ ครบ3 เดือนสอนพระมารดาลาจากกันจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ถึงโลกา เป็นวันพระเดือน 11 ขึ้น 15 ค่ำ ประชาชนล้วนชื่นฉ่ำมนัสสา รับเสด็จพระพุทธองค์มุ่งตรงมาสังกัสสะพราลาเนืองแน่นทั้งแผ่นดิน หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จขึ้นไปบนสวรรค์คือกล่าวคือหลังจากที่ได้แสดงยมกปาฏิหาริย์เพื่อปราบเดียรถีย์แล้วในพรรษาที่ 7 แห่งพุทธกิจ พระองค์ก็เสด็จขึ้นไปบนสวรรค์เพื่อโปรดพุทธบรรดาและบรรดาเหล่าเทพทั้งหลายด้วยพระอภิธรรม7คัมภีร์จนกระทั่งอยู่ครบ1 พรรษา 3 เดือนแล้วก็จะเสด็จลงมายังโลกมนุษย์การเสด็จลงมายังโลกมนุษย์ของพระพุทธเจ้านั้นลงมาที่เมืองสังกัสสนครในวันพระขึ้น15 ค่ำเดือน 11 ประชาชนต่างก็มารับเสด็จกันอย่างเนืองแน่นวันรุ่งขึ้นประชาชนจึงนำเอาอาหารบิณฑบาตเนี่ยมาถวายแก่พระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระภิกษุคือวันแรม1 ค่ำเดือน 11 ปรากฏว่าประชาชนมากันอย่างเนืองแน่นไม่สามารถที่จะเข้าไปใส่บาตร ต่อพระพุทธองค์ได้จึงทำขนมเรียกว่าข้าวต้มลูกโยนเนี่ยโยนเข้าไปจะโยนมาจากทิศใดก็แล้วแต่ ข้าวต้มลูกโยนนั้นก็จะถึงพระพุทธเจ้าทุกคนอันนี้จึงเป็นที่มาของการทำข้าวต้มลูกโยนเพื่อทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะในวันขึ้นในวันแรม1 ค่ำเดือน 11ทีนี้บางวัดก็อาจจะทำบุญในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 11 ก็ถือว่าได้ก็ถือว่าเป็นการทำบุญในวันพระตามปกติแต่โดยทั่วไปแล้วจะนิยมทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะหรือตักบาตรเทโวกันในวันแรม1 ค่ำเดือน 11 และวันนี้ก็ถือเป็นวันสำคัญ ขณะที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้น ก็ได้ทรงกระทำการเปิดโลกคือ สามารถทำให้โลกสวรรค์โลกมนุษย์และนรกโลกสามารถมองเห็นความเป็นไปของกันและกันได้วันนี้จึงเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงเปิดโลกเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็นำเรื่องเกี่ยวกับเทโวโรหณะว่าการเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ของพระพุทธองค์นั้นเสด็จลงมาในบ่ายวันพระขึ้น15 ค่ำเดือน 11 แล้วการตักบาตรเทโวนั้นจะนิยมไปตักบาตรกันในวันแรม1 ค่ำเดือน 11 เพราะว่า ไม่สามารถที่จะตักบาตรในวันตอนบ่ายของวันพระ ขึ้น15ค่ำเดือน11ได้ก็จึงเลื่อนไปตักบาตรในวันแรม1ค่ำเดือน11แล้วของที่นำมาตักบาตรมีมากมายอย่างหนึ่งที่จะขาดไม่ได้คือข้าวต้มลูกโยนอันนี้ก็มีที่มาจากในสมัยพุทธกาลว่าประชาชนมากันอย่างเนืองแน่นเข้าถึงพระองค์ยากจึงทำข้าวต้มลูกโยนโยนเข้าไปแล้วข้าวต้มลูกโยนก็ถึงพระพุทธเจ้าทุกคน เพราะนั้นในวันนี้ก็นำเรื่องราวเกี่ยวกับเทโวโรหณะมาเล่าสู่กันฟังเพียงแค่นี้ด้วยความปรารถนาดีจากรองศาสตราจารย์ยนต์ชุ่มจิตข้าราชการบำนาญมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจบึงจังหวัดราชบุรี